เทปบันทึกสูตรมนต์ตันซึ่งเป็น สูตรพื้นเมือง สำหรับใช้ในงาน พิธีใหญ่ๆของล้านนาไทย ซึ่ง กระผมพระครูสิริธรรมานุศาสตร์เจ้าอาวาสวัดเชตุพน ได้อาราธนานิมนต์ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณวัดป่าแพ่ง พระครูโสภิตศิลาจารย์วัดดอกเอื้องและพระปรัตบุญชื่นชินนารโย วัดพันตอง เป็นผู้สาธยายพระเถระทั้งสามรูปนี้เป็นผู้ที่ทรงจำสูตรพื้นเมืองไว้อย่างแม่นยำดังนั้นจึงขอฝากสูตรพื้นเมืองนี้ไว้เป็นสิริมงคล และเพื่อเป็นแบบอย่างในการสูตรมนต์ต่อไป
ต่อไปนี้ อาตมาหรือ ผม ทั้งหลายที่สามองค์ที่จะได้มาช่วยบันทึกสวดโดยพระครูสิริธรรมานุศาสตร์รองเจ้าคณะเมืองเชียงใหม่ได้อาราธนามาความร่วมมือครั้งนี้ จะได้เริ่มสูตร เกี่ยวกับสวดมนต์ตันซึ่งเอาไปใช้ใน การที่เราอบรมสมโภชพระพุทธรูปโดยตรง คือเป็นสวดมนต์ตันนี่เป็นสวดที่เรียบเรียงเอา7ตำนานและ12ตำนานมาควบกันไปจนตลอด ถึงมงคลจักรวาลใหญ่เป็นที่สุด ตอนนี้ไปก็ขอ สมมติเอาท่านพระครู วัดดอกเอี้ยงนี่เป็นมคทายกขึ้น คำอาราธนาพระปริต
วิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุขาวินาสายาปริตังภูธรรมังคลังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาสายาปริตังภูธรรมังคลังวิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลควินาสายาปริตังภูธรรมังคลัง
อนิตวนะเมตังสเมตาภาตันตาอวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสเกกาเมจรูเปกิลิสิกลตาเตจันตลิเควิมาเน ติเปละเทจกาเมตลุวนกะเนเคอวตุมมิเคเต ภุมตาตโยจตุโลกปาลราชายมราชาอินโตเวสสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสตาวกาตโย อริยสาวกาจะพุทุชนะกัลยาณาจะสมาธิทิเยวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังเคสกรวาอิโตฐานะโตยาวะปรัมปราอิมัสมิงสุจักวเลสุเทวตายังมุนิวรวจนังสาทโวโนสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมภตันตาธรรมสวนากาโลอายัมภตันตาธรรมสวนากาโล อายัมภตันตา
นะมามิติรัตนัตยังสปะอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะ โตอะ
อะระหะโต
ระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ภะคะวะโตอะระหะโต